อนนี้สถานการณ์เนี่ยในเขื่อนต่างๆเขาลดการระบายน้ำแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์
คือหลังจากระบายคือที่จริงเขาไม่ได้ลดคือถ้าพูดถึงเขื่อนที่อยู่ต้นน้ำเนี่ย ถ้าเป็นต้นน้ำเจ้าพระยาเนี่ยทั้งเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนทั้งเขื่อน
ค่ะ
สิริกิติ์ทั้งเขื่อนภูมิพล ทั้งเขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมาอะไรต่ออะไรพวกนี้นะที่มาเป็นแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำน่านแม่น้ำยมเนี่ย เขาไม่ได้ลดการระบายหรอกเพราะเขาระบายน้อยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าน้ำตกที่น้ำฝนที่มันตกท้ายเขื่อนที่มันเป็นน้ำสะสมหลากมาเนี่ยมันก็เบาลง
ค่ะ
ล่าสุดที่นครสวรรค์นี่เหลือประมาณสัก 2,600 หรือ 2,500 ลูกบาศก์เมตร
ประมาณ 2,600 ลูกบาศก์เมตรค่ะอาจารย์คะ
แล้วก็พอมาถึงที่เขื่อนชัยนาทหน้าเขื่อนเนี่ยก็ตอนนี้ก็ประมาณ 2,600 นะพูดง่ายๆว่าไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นแต่ว่าระดับนี้ก็อาจจะต้องทำให้
ค่ะ
ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาในบางพื้นที่น้ำท่วมได้ คลองซอยสาขาที่มีอยู่เป็นคลองหลักคลองรองเนี่ยก็อาจจะน้ำล้นท่วมตลิ่งแล้วก็เข้าบ้านเรือนได้
ค่ะ
ตัวปัญหาจริงไม่ใช่ตัวปัญหาตัวที่มีการลดการระบายจริงๆเนี่ย คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
เมื่อวานนี้อยู่ที่ 800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อันนี้ลดลงที่อัตรา 750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วเขาจะปรับลดลงเป็นขั้นบันไดนะคะคุณผู้ชม ให้อยู่ในอัตราประมาณ 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าน้ำเหนือเขื่อน น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยที่มันเคยเป็นพันๆน่ะเกินน่ะตอนนี้
ค่ะ คือมันความจุทะลุ
ลด
100% ไป
แล้วคราวนี้เขาก็ระบายลงมาแล้วไปส่วนหนึ่งอย่างตอนนี้เหลือประมาณสัก960มั้ง
ใช่ค่ะ แต่ก็คาดว่าเนี่ยนะคะเมื่อลดการระบายน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แบบนี้ให้เป็นแบบระดับขั้นบันไดแบบนี้แน่นอนค่ะว่าเขาคาดว่าพรุ่งนี้ระดับน้ำในจังหวัดสระบุรีลพบุรีแล้วก็อยุธยาก็จะลดลงตามลำดับ
อ่างทอง ใช่แต่ฝั่งขวาคราวนี้ผมขอเสริมนิดนึง
ค่ะ
นะ คือ น้ำที่มาท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย มันมีก้อนน้ำรวมกันสองก้อนก้อนหนึ่งคือมาท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ปล่อยมาซึ่งตอนนี้ลดการปล่อยลงมาแล้ว กับอีกก้อนหนึ่งที่มาจากเขื่อนป่าสักชัยนาท
ค่ะ
อันนี้ ก็ไม่ได้ลดลงนะเท่าเดิม
ค่ะ
แต่ว่าสองอันที่มารวมกันเนี่ยปริมาณมันลดลงหน้าเขื่อน
อืม
มันประเด็นก็คือว่าถ้าหากว่าอยากจะให้มัน ลดเร็ว
ค่ะ
นะคือตั้งแต่แถว อยุธยาลงมาจนถึงทางปทุมทางบางไทรให้มันลดเร็วหน่อยเนี่ย
ค่ะ
ผมดูจากหน้าประตูน้ำพระนารายณ์ ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกับเขื่อนพระราม 6นั่นแหละ ซึ่งเป็นต้นทางของคลองระพีพัฒน์อ่ะ ผมคิดว่ายังมีช่องทางหรือมีรูม หรือมีช่องว่างที่จะระบายน้ำได้เยอะกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้เข้าใจว่าขณะนี้ระบายประมาณ180ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
น่าจะได้มากกว่านั้นเพราะว่าทางฝั่งนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย และจากคลองระพีพัฒน์กว่าจะมาถึงคลอง5ที่จะมาเชื่อมต่อคลองรังสิตเนี่ย 60-70 กิโลมั้ง
ค่ะ
นะมันยังพอดันมาได้นิดนึงก็อย่างน้อยก็จะทำให้น้ำที่ระบายท้ายเขื่อน
มีระยะ
พระราม6เนี่ยมาลดลงซึ่งจะช่วยใคร ช่วยชุมชนตลาดท่าเรือ อำเภอนครหลวงอำเภออุทัยแล้วมันก็ยังช่วยแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ที่จะต้องรับน้ำมาจากบางไทรที่เข้ามาถึง ที่ตรงวัดพนัญเชิงเจอกับแม่น้ำเจ้าพระยามันก็จะได้ลดลงด้วย
ค่ะ
ถ้ามันลดลงอย่างนี้มันก็จะเปิดทางให้น้ำที่มันอยู่เหนือเขื่อนโทษน้ำเจ้าพระยาที่มันอยู่ตรงสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองทางฝั่งตะวันตกเนี่ยมันก็จะได้ถ่ายลงมาได้เยอะหน่อยระดับน้ำที่มันเลยมันก็จะได้ลดลงมา
อ่างทอง ค่ะก็ต้องบริหารจัดการน้ำเพราะสิ่งที่กังวลกันอยู่
อันนี้เขารู้อยู่แล้วนะผมก็พูดไปงั้นแหละ
<laughs> พายุ
แต่ เวลามันข้ามถนนมามันจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยถนนมันขาดแล้วก็ผิวจราจรเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่ถนนขาดเนี่ยมันข้ามถนนมาข้ามถนนมา
ใช่ อีกฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วมันจะมีปัญหาว่า สมมุติอย่างนี้ สมมุติอันนี้เป็นถนนขึ้นเหนือใต้อันนี้เป็นแม่น้ำฝั่งนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาหลากมาเนี่ยถ้าเขาไม่ต้องการให้ท่วมถนนเขาต้องทำกระสอบ
ค่ะ
ฝังอย่างนี้ใช่ไหมงั้นคนที่อยู่ตรงนี้ท่วมหมด
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาปล่อยข้ามมาเดี๋ยวมันก็ข้ามถนนมา
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นคลองเนี่ย ข้างเหนือท่วม
ค่ะ
เขาไม่ต้องการให้ข้างล่างท่วมเขาก็ตั้งเป็นแนวทำนบที่ชาวบ้านทะเลาะกันเพราะว่า
บังเกอร์
ฝั่งมึงท่วมฝั่งกูฝั่งคุณฝั่งผมท่วม
ค่ะ
แต่
ฝั่งคุณสบาย
ต่างฝั่งคุณสบายทำไมไม่ปล่อยน้ำออกมาบ้างอะไรเงี้ยคราวนี้ผมว่าที่เขาไม่ปล่อยน้ำส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาดูเรื่องของถนน
อืม
ไม่อยากให้ถนนมันท่วมแล้วมันตัดขาดมันจะเดินทางสัญจรไปมาไม่ได้